ສະບາຍດີ ຂ້ອຍเองพันพันแสงจันทา ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอ่านหนังสือเสียงตอน เสียงอีกคนจากบนฟ้า ก่อนอื่นข้อยเองขอขอบคุณหนังสือ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มสามที่ข้อยนั่นได้ถอดเอาเนื้อหาบางส่วนบางตอน มาอ่านให้ทุกๆคนนั่นได้ฟังนำกันถ้าว่าผู้ใดฟังแล้ว ติดอกติดใจอยากจะซอกหาหนังสือเล่มนี้มาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวก็ซอกหากันมาไว้กันเลยเนาะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจิตวิญญาณเล่มมหัศจรรย์ของโลกที่ตีพิมพ์ สี่สิบ กว่าภาษาทั่วโลก และได้เขียนถึงปรากฏการณ์ที่มนุษย์คนหนึ่งนั่น ได้สื่อสารกับพลังงานของพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าพลังงานพระเจ้า แต่พระเจ้านั่นบ่แม่นพระเจ้าในศาสนาหรือลัทธิใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นพระเจ้าทางควอนตัมฟิสิกส์ พระเจ้าที่นักวิทยาศาสตร์อาจสิเอิ้นว่า พลังงานสสารมวลธาตุหรือว่าพลังงานอีเทอร์ มื้อนี้มาใน อี พี เจ็ด วิญญาณออกจากร่างทุกวันตอนไหนครับ ก่อนอื่นผู้อ่านเองขออนุญาตอ่านเป็นภาษาไทย เพื่อพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวสิได้ฟังนำกันได้เนาะ แต่ว่าคำใดบ่ถูกบ่ต้องบ่ชัดบ่เจน ก็ขออภัยมายังที่นี่ด้วยเนาะ อ่ะเฮามาฟังกันเลย เธอบอกว่าถ้าวิญญาณอยากออกจากร่างมากขนาดนั้น ทำไมไม่รีบออกไปให้จบๆ มาค้างตึงอยู่ในร่างทำไม จริงๆแล้ววิญญาณก็ทำอย่างนั้นอยู่ และนี่ไม่ได้หมายความแต่ตอนตายอย่างเดียว มันไม่ได้ออกจากร่างเพราะไม่มีความสุข แต่เพราะต้องการฟื้นฟูและฟื้นความสดชื่นออกไปบ่อยไหมครับ ทุกวัน วิญญาณออกจากร่างทุกวันตอนไหนครับ ตอนที่วิญญาณโหยหาประสบการณ์ที่พ้นจากขีดจำกัดตรงหน้า เพราะจะทำให้มันกระปรี้กระเปร่าขึ้น ออกไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ วิญญาณออกจากร่างเธอตลอดเวลา เป็นประจำสม่ำเสมอทั้งชีวิตนี้ คือเหตุผลที่มีการนอนหลับ วิญญาณออกจากร่างตอนที่เรานอน ใช่ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการนอนหลับ ตลอดการใช้ชีวิตของเธอ วิญญาณจะต้องการฟื้นและกระชุ่มกระชวย เป็นระยะระยะคล้ายๆกับการเติมเชื้อเพลิงให้เผาไหม้ได้ตลอดการเดินทางในพาหนะที่เรียกว่าร่างกาย เธอคิดว่าวิญญาณอยู่ในร่างกายเป็นเรื่องง่ายๆหรือ ไม่ใช่เลย มันอาจเป็นเรื่องเรียบง่าย แต่มันไม่ได้ง่ายดาย แม้จะเบิกบานยินดี แต่มันก็อยากอยู่ในที่ นี่คือเรื่องที่หินที่สุดที่วิญญาณเธอเคยทำ วิญญาณซึ่งรู้สึกถึงความโล่งโปร่งเบาและอิสรภาพในระดับที่เธอจินตนาการไม่ออกโหยหาที่จะสัมผัสสภาวะนั้นอีกแบบเดียวกับที่เด็กใฝ่เรียนโหยหาช่วงปิดเทอมใหญ่ปลายภาค และก็แบบเดียวกับผู้ใหญ่ที่โหยหาคนข้างกาย ซึ่งถึงแม้จะมีคนเคียงข้างแล้ว ก็ยังอยากมีเวลาอยู่กับตัวเอง ตามลำพัง วิญญาณต้องการสัมผัสกับสภาวะที่แท้จริง วิญญาณคือความเบาสบายและอิสรภาพ คือความสงบล้ำลึกและเบิกบาน คือสภาวะไร้ขีดจำกัดและปราศจากทุกเวทนา คือความรู้แจ้งและรักบริบูรณ์ วิญญาณคือสภาวะเหล่านี้ทั้งหมด และยังเป็นมากกว่านี้อีก แต่เวลาที่อยู่กับรูปกาย มันแทบไม่เคยมีประสบการณ์ถึงภาวะสุดยอดนี้ มันจึงจัดระบบระเบียบตัวเองและบอกตัวเองว่ามันจะอยู่กับร่างกายนานเท่าที่จำเป็นเพื่อจะสร้างและมีประสบการณ์ถึงตัวเอง อย่างที่มันเลือกอยู่ตอนนี้ แต่มีเงื่อนไขว่ามันจะออกจากร่างตอนไหนก็ได้ที่ต้องการ วิญญาณออกจากร่างทุกวัน โดยอาศัยประสบการณ์ที่เธอเรียกว่าการนอนหลับเป็นเครื่องมือ การนอนหลับคือประสบการณ์ที่วิญญาณออกจากร่าง ถูกต้อง ผมคิดว่าเราง่วงหลับเพราะร่างกายต้องพักผ่อนเสียอีก เข้าใจผิด ตรงข้ามเลย วิญญาณต้องการพักผ่อนจึงเป็นเหตุให้ร่างกายพลอยหลับ วิญญาณจะทิ้งร่างไปจริงๆเลย บางครั้งก็ตรงที่มันยืนอยู่นั่นเลย ถ้ามันอ่อนล้าจากสภาวะจำกัดเหนื่อยอ่อนจากความหนักอึ้งและพัฒนาการ ลัดลิงจากการอยู่กับร่างกาย วิญญาณก็แค่ผละจากร่างถ้าต้องการ เติมเชื้อเพลิง ถ้าหน่ายกับเรื่องไม่จริงสิ่งจอมปลอม และรู้สึกถึงอันตราย ก็ต้องการฟื้นความเชื่อมโยงความเชื่อมั่นการพักผ่อนและปลุกจิตใจให้กระจ่างอีกรอบ ช่วงแรกที่อยู่ในร่างคือเป็นเรื่องสาหัสสำหรับวิญญาณ เป็นช่วงเหนื่อยมากโดยเฉพาะกับวิญญาณที่เพิ่งมาใหม่ นี่คือเหตุผลที่ทารกนอนหลับตลอดเวลา พอพ้นช่วงสาหัสเริ่มแรกจากการหวนคืนสู่รูปกาย วิญญาณจะเริ่มทนสภาพได้มากขึ้น จะอยู่กับร่างได้นานขึ้น พร้อมกันนั้นส่วนที่เป็นจิตใจของเธอจะเข้าสู่สภาวะลืมเลือนอย่างที่วางแผนไว้แต่แรก และแม้วิญญาณจะออกจากร่างไม่ถี่เท่าเดิมแต่ก็ยังออกไปเป็นประจำทุกวัน แต่ก็ไม่ทำให้จิตใจระลึกได้เสมอไป ในระหว่างนั้นวิญญาณอาจเป็นอิสระก็จริงแต่จิตใจก็อาจสับสนได้เหมือนกัน ซึ่งตัวตนโดยรวมของเธออาจเกิดคำถามขึ้นว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนและกำลังสร้างอะไรขึ้นตรงนี้ การเสาะหานี้อาจส่งผลให้เป็นการเดินทางที่ไม่ปะติดปะต่อหรือกระทั่งน่าหวาดหวั่นและเธอก็จะเรียกเที่ยวเดินทางนั้นว่าฝันร้าย แต่บางทีก็ตรงกันข้าม วิญญาณได้สัมผัสสภาวะรู้สึกยิ่งยวดและจิตและจิตใจก็พลันผ่องใส ภาวะนี้อาบด้วยความสงบลึกและเบิกบาน ซึ่งเธอจะรู้สึกได้จากข้างในตอนกลับมายังร่าง ยิ่งทั้งตัวตนของเธอได้สัมผัสพลังงานจากการฟื้นความสดชื่นรวมถึงระลึกได้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร และพยายามจะทำอะไรรวมกับรูปกาย วิญญาณก็จะผละออกจากร่างน้อยลง เพราะตอนนี้มันรู้แล้วว่ามันเข้าสู่กายเนื้อนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างและจุดมุ่งหมายบางประการ ซึ่งมันก็ต้องบรรลุภารกิจนั้นและใช้ประโยชน์จากร่างที่มีอยู่นี้ให้เต็มที่ตลอดเวลา ผู้เปี่ยมปัญญาไม่จำเป็นต้องนอนมาก ท่านกำลังบอกว่าเราบอกได้ว่าใครมีพัฒนาการทางจิตมากน้อยแค่ไหนโดยดูจากว่าเขาต้องนอนมากน้อยแค่ไหน บอกได้เป็นส่วนๆแต่ไม่ใช่ทั้งหมดบางเวลาวิญญาณจะเลือกผละ จากร่างก็เพราะมันให้ความรู้สึกที่ดีง่ายๆแค่นั้นเลย มันอาจไม่ได้ต้องการฟื้นความกระจ่างของจิตหรือความสดชื่นของร่างกายอะไร แค่อยากได้รับความสุขล้นจากการสัมผัสถึงสภาวะหนึ่งเดียว ฉะนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียว ถ้าจะบอกว่าใครนอนมากแสดงว่าคนนั้นยังไม่พัฒนาทางจิตวิญญาณ ถ้าว่าในขณะที่วิญญาณตระหนักรู้มากขึ้นถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังทำร่วมกับรูปกายและกระจ่างขึ้นเรื่อยๆ ว่าตัวเองไม่ใช่กายนี้แต่เป็นสิ่งที่ซึ่งอยู่กับกายนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่วิญญาณจะเต็มใจและสามารถใช้เวลาอยู่กับร่างนานขึ้นก็เลยดูเหมือนนอนแวบเดียวก็อิ่ม แต่วิญญาณบางดวงก็เลือกสองอย่างพร้อมกันคือเลือกทั้งสภาวะ ลืมเลือนจากการอยู่กับกายและการเป็นหนึ่งเดียวของดวงวิญญาณโดยสามารถฝึกให้ด้านหนึ่งของตัวเองถอนการยึดโยงจากรูปกายในขณะที่ก็ยังอยู่กับมัน จนสัมผัสสภาวะปิติจากการหยั่งรู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ต้องทิ้งสำนึกรู้ตัวไปในระหว่างนั้น ทำยังไงครับ ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เป็นเรื่องการตระหนักรู้ เป็นสภาวะของการตระหนักรู้เต็มที่ อย่างที่บอกไป แต่เธอจะทำการตระหนักรู้เต็มที่ไม่ได้หรอก ทำได้แค่อยู่ในสภาวะการตระหนักรู้เต็มที่ แล้วต้องทำยังไงครับ ต้องทำยังไง มันต้องมีเครื่องมือบางอย่างที่ท่านให้ผมได้ เครื่องมือที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่จะสร้างประสบการณ์นี้ได้ คือการทำสมาธิเป็นประจำทุกวัน เธอสามารถเคลื่อนพลังชีวิตขึ้นสู่จักระบนสุด หรือถึงขั้นออกจากร่างไปทั้งๆที่เธอตื่นอยู่ด้วยเครื่องมือนี้ ในห้วงสมาธิเธอนำตัวเองสู่สภาวะที่พร้อมรับรู้เต็มที่ในขณะที่ร่างกายยังตื่นอยู่ ซึ่งเราเรียกสภาวะนี้ว่าความตื่นรู้แท้จริง และเธอก็ไม่จำเป็นต้องนั่งหลังขดหลังแข็งเพื่อจะได้สัมผัสสภาวะนี้ การทำสมาธิเป็นเพียงอุปกรณ์หรือเครื่องมืออย่างที่เรียกนั้นล่ะ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิถึงจะมีประสบการณ์นี้ได้ เธอควรรู้ว่าการนั่งสมาธิไม่ใช่รูปแบบเดียวของการทำสมาธิ มันยังมีสมาธิจากการหยุดทุกอย่าง สมาธิการเดิน สมาธิการประกอบกิจกรรม สมาธิร่วมรัก นี่คือสภาวะตื่นรู้ที่แท้จริง เมื่อเธอหยุดในภาวะนี้ เพียงหยุดสิ่งที่กำลังทำ หยุดมุ่งสู่ที่ที่กำลังไป หยุดแค่พักเดียวเท่านั้น และก็เพียงอยู่ตรงที่ที่กำลังอยู่จุดไหนถือว่าดี ทั้งนั้นการหยุดนิ่งแม้ว่าช่วงสั้นๆอาจมีค่ายิ่ง เธอจะค่อยๆหันมองรอบข้างและสังเกตเห็นสิ่งที่ปรากฏมองผ่านเลยไป โอ้ อุ่นไอดินฉ่ำเย็นหลังฝนปลาย นั่นลอนผมโค้งเหนือหูซ้ายของคนรัก รู้สึกดีเหลือเกินที่เห็นภาพเด็กน้อยเล่นซน เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือสภาวะการตื่นรู้ที่แท้จริง นี่คือสภาวะตื่นรู้ที่แท้จริง เมื่อเยื้องย่างในสภาวะนี้เธอจะสูดประสานกลิ่นอายเมฆไม้ โผผืนบิน พร้อมหมู่นก รู้สึกถึงสัมผัสกดทับใต้ฝ่าเท้า เธอจะพบความงามและปัญญา เพราะปัญญาจะทอประกายในที่ที่ความงามพร่างพรายและความงามก็มากมายทุกหนแห่ง โดยผุดจากรายละเอียดที่อยู่ในตัวชีวิต เธอไม่ต้องออกไปดิ้นรนค้นหา เพราะมันจะเข้ามาหาเธอเอง เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือสภาวะตื่นรู้ที่แท้จริง เมื่อกระทำจากสภาวะนี้ เธอจะแปลทุกสิ่งกำลังทำให้เป็นการทำสมาธิเช่นนั้น มันจึงกลายเป็นของขวัญ เป็นของกำนัลจากเธอถึงวิญญาณตัวเอง และจากดวงวิญญาณเธอถึงสิ่งสูงสุดซึ่งแผ่คลุมทุกสรรพสิ่ง ขณะล้างถ้วยชาม ก็สุขกับความอุ่นของน้ำที่ไหลรินผ่านมือ พิศวงกับความมหัศจรรย์ของน้ำและไออุ่นขณะทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ เธอแลเห็นถ้อยคำปรากฏบนหน้าจอต่อหน้าซึ่งตอบสนองตามคำสั่งจากปลายนิ้วของเธอเอง และได้ยินที่ได้ประจักษ์ถึงพลังของจิตและกายเมื่อได้รับคำสั่ง ขณะกะเตรียมอาหารค่ำ เธอรู้สึกถึงความรักของจักรวาลที่ทำให้เธอมีสิ่งบำรุงร่างกายนี้ และตอบแทนด้วยการถ่ายเทความรักที่แผ่ซ่านอยู่ภายในเข้าไปในการปรุงอาหาร ไม่สำคัญว่ามื้อนั้นจะเลิศหรูหรือเรียบง่าย เพราะรักจากหัวใจจะชูรสให้มันทุกครั้งไป เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือสภาวะตื่นรู้ที่แท้จริง เมื่อแลกเปลี่ยนพลังงานทางเพศจากสภาวะนี้ เธอจะล่วงรู้สัจจะสูงสุดของตัวเธอ ดวงใจของคนรักกลายเป็นวิหารพำนักแก่เธอ สุดท้ายจึงประจักษ์ว่าเรือนร่างของคนรักก็คือร่างของเธอเอง วิญญาณไม่ต้องร้าวรานจากความอ้างว้างทรมานอีกต่อไป เธอไม่ต้องออกจากร่างไปไหนเพื่อจะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ นี่คือภาวะรู้ตัวทั่วพร้อมแท้จริง เมื่อสภาพพร้อมจิตใจเธอจะน้อมสู่ความตื่นรู้ ยิ้มเพียงผาดเดียวจะเป็นยานพาเธอไป ยิ้มที่ไม่ซับซ้อนใดๆ แค่หยุดทุกอย่างสักพักแล้วยิ้มออกมา ไม่ต้องมีเหตุผลพิเศษ แต่เพียงเพราะรู้สึกดี เพียงเพราะใจเธอล่วงรู้ความลับ และเพียงเพราะวิญญาณเธอรู้ว่าความลับนั้นเกี่ยวกับอะไร ยิ้มเถิดนะ ยิ้มให้มากเข้าไว้แล้วสิ่งกัดกินใจจะถูกพักพาออกไปจากชีวิตเธอ เธอร้องขอเครื่องมือจากฉัน และฉันกำลังให้เธออยู่ตอนนี้ ลมหายใจนี่ก็อีกเครื่องมือหนึ่ง หายใจให้ยาวและลึก หายใจให้เนิบ ช้าและละเอียดสูดกลิ่นความไร้แก่นสารอันหอมหวานเข้าไป มันช่างพรั่งพร้อมด้วยพลังอ่อนท้นด้วยรักคือรักของพระผู้เป็นเจ้า นั่นเองที่เธอสูดเข้าไป หายใจให้ลึกสุดปลาย และเธอจะสัมผัสได้ หายใจให้ลึกเกินบรรยาย แล้วรักในหัวใจจะเอ่อท้นจนเธอต้องหลั่งน้ำตา เพราะความเบิกบาน เพราะเธอได้พบพระเจ้า และพระเจ้าก็แนะนำให้เธอรู้จักกับวิญญาณตัวเอง เมื่อได้สัมผัสประสบการณ์นี้ ชีวิตไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนพูดถึงประสบการณ์จิตพ้นสมาธิ เมื่อล่วงเข้าไปในสภาวะปิติล้ำ ตัวตนของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ขอบคุณมากครับ เข้าใจแล้ว มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แค่การกระทำเรียบๆง่ายๆ ไม่ต้องวิจิตรพิสดารอะไร ใช่ แต่ต้องรู้ว่า บางคนทำสมาธิหลายปีก็ยังไม่เคยเข้าถึงความรู้สึกแบบนี้ มันขึ้นกับว่าเขาเปิดรับประสบการณ์นี้แค่ไหน ยินยอมพร้อมใจแค่ไหน และยังขึ้นว่าเขาจะวางความคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหน ผมควรทำสมาธิทุกวันไหมครับ ก็เหมือนกับทุกเรื่องนั่นล่ะ มันไม่ใช่เรื่องควรหรือไม่ควร ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่ว่าเธอควรทำอะไร แต่เป็นว่าเธอเลือกจะทำอะไร วิญญาณบางดวงเลือกจะใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นรู้ บางคนก็เห็นได้ว่าในชีวิตนี้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบหลับใหล ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรลงไปในชีวิตบ้าง ทว่าวิญญาณที่เลือกใช้ชีวิตอย่างที่ผู้ตื่นรู้จะเลือกวิธีที่ต่างออกไป จะเลือกอีกทางหนึ่ง ดวงวิญญาณเหล่านี้พยายามเข้าถึงสภาวะสงบล้ำและเบิกบาน ภาวะไร้ขีดจำกัดและอิสรภาพ รวมถึงปัญญาและความรักซึ่งเกิดจากภาวะเป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่แค่ตอนผละและทิ้งร่างนอนหลับเท่านั้น แต่ยังตอนตื่นร่างฟื้นคืนมาด้วย ผู้คนกล่าวถึงวิญญาณดวงหนึ่งซึ่งสร้างประสบการณ์นี้ขึ้นว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว บางกลุ่มอย่างซุมนิวเอจก็บอกว่านี่คือขบวนการยกระดับจิตสำนึก ไม่สำคัญว่าเธอจะเรียกมันว่าอะไร ถ้อยคำหรือตัวนำสารที่เธอเชื่อถือได้น้อยที่สุด เพราะที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้อย่างมีสัมปชัญญะ และจากนั้นก็เข้าสู่การตระหนักรู้เต็มเปี่ยม และอะไรที่เธอจะได้ตระหนักรู้เต็มเปี่ยมในตอนท้าย เธอจะตระหนักรู้เต็มเปี่ยมถึงตัวตนของเธอเอง การทำสมาธิเป็นประจำทุกวันช่วยเธอเรื่องนี้ได้ แต่เธอต้องผูกมัดตัวเอง ต้องอุทิศตน ต้องตัดสินว่าจะแสวงหาประสบการณ์ภายในแทนที่จะเป็นบำเหน็จรางวัลจากโลกภายนอก และจำไว้อย่างหนึ่งว่าความเงียบคือผู้เผยความลับทั้งมวล สุ้มเสียงไพเราะที่สุดก็คือเสียงแห่งความเงียบ นี่คือคติแห่งวิญญาณ ถ้าเธอยึดถือเสียงเอ้ออิงของโลกเป็นสรณะแทนที่จะเป็นเสียงความเงียบของวิญญาณตัวเอง เธอจะหลงทาง ถ้าอย่างนั้นการทำสมาธิทุกวันก็เป็นความคิดที่ไม่เลว เป็นความคิดที่ไม่เลวแน่อยู่แล้ว แต่อย่าลืมเรื่องที่เพิ่งบอกไปว่าบทเพลงแห่งวิญญาณอาจขับขานได้หลายแบบ บรรเลงได้หลายทำนอง เสียงแห่งความเงียบอันสั่นสะท้านอาจได้ยินในหลายวาระ บางคนได้ยินเสียงเงียบขณะสวดภาวนา บางคนขับขานขึ้นมาในห้วงทำงาน บางคนแสวงหาความลับยามปลีกวิเวกใคร่ครวญ ขณะที่บางคนไม่ต้องอาศัยบรรยากาศแวดล้อมที่สงัดมาก เมื่อถึงระดับหนึ่งแล้ว หรือแม้แต่เข้าถึงได้ชั่วคราว เสียงอึงคะนึงจากโลกรอบตัวก็ไม่อาจล้ำกาย เสียงรบกวนจะสงบลงแม้ว่ามันจะรายล้อมตัวเธออยู่ก็ตาม ทุกสิ่งในชีวิตจะกลายเป็นการปฏิบัติสมาธิภาวนา ทุกสิ่งในชีวิตคือการปฏิบัติสมาธิภาวนา ซึ่งเธอพินิจถึงพระผู้เป็นเจ้า นี่คือความตื่นรู้ที่แท้จริง นี่คือการมีสติ หากมีประสบการณ์ในลักษณะนี้แล้ว ทุกอย่างในชีวิตจะได้รับพร ไม่มีการดิ้นรน ความเจ็บปวด และเรื่องกังวลอะไรอีก มีแต่ตัวประสบการณ์ที่เธอเลือกจะเรียกมันเป็นแบบไหนก็ได้ตามใจอยาก เธออาจเรียกมันว่าความสมบูรณ์แบบก็ย่อมได้ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตของเธอเป็นดั่งการปฏิบัติสมาธิภาวนารวมถึงใช้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต จงก้าวเดินอย่างผู้มีสติรู้ตัว ไม่ใช่ผู้หลับไหล ใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่นรู้ ไม่ใช่ผู้มีจิตใจเลื่อนลอยอย่างจมอยู่กับความสงสัยและความกลัว ความรู้สึกผิดและความชิงชังตัวเอง จงวางใจในความงามนิรันดร์ด้วย เชื่อมั่นว่าเธอนั่นเป็นที่รัก เธอเป็นหนึ่งเดียวกับฉันตลอดกาล เป็นที่ต้อนรับชั่วนิรันดร์กาล ต้อนรับกลับบ้าน เพราะบ้านของเธออยู่ในหัวใจฉัน และบ้านของฉันก็สถิตในหัวใจเธอ ฉันอยากให้เธอเข้าใจเรื่องนี้ในชีวิต เช่นที่เธอเข้าใจ เข้าใจในความตาย แล้วเธอจะรู้ว่าความตายไม่มีจริง ว่าทั้งสิ่งที่เธอเรียกว่าชีวิตและความตาย เป็นเพียงสองด้านของประสบการณ์ ไม่รู้จบเดียวกัน เราคือทุกสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ทุกสรรพสิ่งที่เป็นมา ทุกสรรพสิ่งที่อุบัติขึ้นภายภาคหน้าไม่สิ้นสุด